ไงกบพี่น้อง ไงกบ ไงกบพี่น้อง มาพี่น้องครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่ามื้อนี้ สิไปหากะปู หาขุดปูพี่น้อง ขุดปู หาหอยขุดปู มาตามมาเลยพี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ท่งไฮ่ท่งนา ยามหนาว ตอนนี้เริ่มฮ้อนแล้วครับผม ไปหาหอยหาขุดปูให้พี่น้องเบิ่งก่อน ไปพี่น้องไป let's go นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาขุดใหม่ หาหอยหาปูตรงนี้แหละ เป็นสระน้อยๆนะครับ น้ำมันแห้งแล้วครับผม ไป ปูก็มี หอยก็มีครับ อู้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นี่น่าจะมีปูอยู่นี่ อุปกรณ์เฮา ลุย นี่ครับผม ตัวนี้น่าจะมีอยู่ น่าจะเป็นปูครับ นี่ล่ะ มาพี่น้องมาขุดกัน แน่นอน
ปลาเทศ โลละ 1,500
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ปูน้อย ปูน้อย เอา น้อยก็เอา นี่ครับ ปูน้อยๆ มันอยู่ตื้นนะ อยู่บ่ลึก ลุยต่อ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง บ่แม่นกบอีหลีตัวนี้ เดี๋ยวลองขุดเบิ่งครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง อยู่ข้างใน เห็นโตแล้ว โอ้ ปูเยอะนี่ ตัวใหญ่ครับพี่น้องนี่ ป๊าด กล้ามหัก กล้ามหักนะกัน ตัวใหญ่ขนาดนี้ มาแล้วพี่น้องครับผม อู้ เบิ่งโตพี่น้อง ยังใหญ่เลย นี่ครับ ป๊าด ตัวนี้ปูตัวใหญ่ ว่าแล้วฮูปูตัวสีม่วงๆ พี่น้อง ปูหยังบุนี่ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ว่าแล้วฮูมันคือเลิกแค่นี้ครับ อันนี้ก้ามมัน ก้ามปู โอ้ หมาน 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 นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ก็ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องครับนี่ ป๊าด ขุดง่ายครับ ไปครับผม ตัวที่สามของเรา ตัวที่สามพี่น้อง โอ้ ไซส์กำลังดีเลยครับผม ใส่งามๆ เลย พี่น้องครับ ผมว่าแม่นแล้วตัวนี้ กบของแท้พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ ของแท้พี่น้องตัวนี้ เห็นบ่ครับ เดี๋ยว เบิ่ง ผมว่ากบอีหลีพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง กบเฒ่า ป๊าด ยังใหญ่เลยตัวนี้ โอ้โห นี่ครับเบิ่ง โอ้ ไงกบพี่น้อง ไงกบ ไงกบพี่น้อง ป๊าด นี่ครับ เบ้ากบมันจะอยู่แบบนี้แหละพี่น้องนี่ โอ้ น้ำเต็มเลย กบเฒ่าครับผม อู้ หมานหมานมื้อนี้พี่น้อง เอา อ๋อ พี่น้อง อู้ สุดยอดตัวนี้ หมานคัก ตัวเดียวบ่ นี่แหละครับ หม่องมันอยู่ อุ้ย หมานหมานพี่น้อง หมานหมานหมาน มื้อนี้หมาน อุ้ย มันอยู่จังซี่ตัวนี่พี่น้อง นี่กะปูพี่น้อง ออกมาแล้วนี่ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ได้หลายตัวได้ปูพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นี่ โอ้ หมานคักมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง กะปูตัวนี้ ป๊าด ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ขุดง่าย ดินมันขุดง่ายครับผม ดินมันเป็นดินสระ น้ำมันเพิ่งแห้งนะครับผม นี่ครับ โอ้ ขุดง่ายครับพี่น้อง ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง ปูกำลังดีเลย <laughs> ไม่ได้จ้ะ <laughs> เอ๊ะ เอานะ เนาะ สี่ห้าตัวเจ้า กบที่เขาได้นะครับผม โอ้ หมานขนาด <laughs> กบเฒ่า
ตั้งไว้เตียง เอาน้ำซื้อจะหน่อย ซื้อขอเอาเจาะหน่อยนะ
นี่ครับผม ผลประกอบการของเฮามื้อนี้ หมานหมานหมาน